ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์มากมายจงกระตุ้นจิตใต้สำนึกให้สนใจสิ่งที่คุณต้องการ เนื่องจากว่าอาจารย์เนี่ยสนใจ เรื่องของจิตใต้สำนึกอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าทำไมเราต้องสนใจจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีเหตุผลเยอะมาก สิ่งแรกเลยก็คือว่าเรารู้ว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยควบคุมนะครับระบบในร่างกายเราทั้งหมด ลองคิดดูได้ว่าว่าอะไรเอ่ยที่มีอำนาจนะครับ ขอบคุณคุณนิกกี้นะครับแชร์แล้ว นักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็นักจิตวิทยา นักปรัชญา นักจิตวิญญาณนะครับเขาตกลง agreement นะครับเห็นด้วยกันทุกคนว่ามีอำนาจหนึ่งนะครับที่มีเรี่ยวแรงชนิดที่เรียกว่าไร้ขีดจำกัดนะครับในการที่จะทำให้มันหมุนเวียนโลหิตของคุณเนี่ยตลอดเวลาคุณนึกว่าเก่งไหมมันทำให้อุณหภูมิใต้ผิวหนังของคุณนะครับคงที่คุณฟังดีๆนะครับคงที่หมายความว่าเวลาคุณเจออากาศข้างนอกร้อนหรือหนาวหรือฝนตกหรือเย็นหรือร้อนมากก็ตามมันร้อนที่ตรงผิวกายนะครับแต่ข้างใต้ลงไปจริงๆนั้นจะต้องคงที่นะครับถ้ามันไม่คงที่แค่มันสูงขึ้นเล็กน้อยเราก็จะปวดหัวเป็นไข้แล้วนะครับจริงไหมครับเพราะฉะนั้นความสามารถอะไรครับที่จิตสำนึกทำไม่ได้แต่จิตใต้สำนึกทำได้เช่นว่ามัน จะยังสุดความสามารถนะครับมันจะย่อยอาหารทุกครั้งที่คุณกินเข้าไปนะไม่ว่าคุณจะใช้จิตสำนึกสั่งมันอย่าอย่าย่อยสิอย่าย่อยไม่ได้ครับมันต้องย่อยอาหารคราวนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็แปลว่ารุ่นพี่ของเรานะครับจะเรียกว่าที่เขาเกิดก่อนเราเนี่ยเขาก็พยายามศึกษานะครับว่าทำอย่างไรถึงจะสามารถเอาพลังนี้เนี่ยที่ดูแลร่างกายโดยไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยเรี่ยวแรงมาจากไหนเนี่ยถ้าเอามา สามารถมาประสบความสำเร็จกับชีวิตนะครับในด้านต่างๆที่ต้องการเช่นคนเราบางคนก็อยากจะผอมอยากจะหุ่นดีอยากจะสวยอยากจะมั่นใจอะไรก็แล้วแต่ก็เขาก็คิดว่าถ้าเราสามารถที่จะโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้มันเชื่อแล้วก็สนใจในความปรารถนาของตัวเราเองได้เนี่ยคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งแน่นอนว่าดรโจเซฟเมอร์ฟี่เนี่ยเป็นถ้าจะเป็นคนแรกๆนะครับทำให้ทั่วโลกตกตะลึงนะครับด้วยการที่เขาเนี่ยเก่งในการโปรแกรมจิตใต้สำนึกคราวนี้เนื่องจากว่าเวลามันผ่านมาเนี่ยผ่านมาเป็นพันๆหลายพันปีแล้วเนี่ยเมื่อเราย้อนย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไป สามพัน ปี สี่พัน ปี สี่พัน ปีแปลว่าอะไรครับนี่พูดตรงๆนะครับแค่แค่ตามประวัติศาสตร์นะครับแปลว่าในตอน สี่พัน ปีที่แล้วเนี่ยเออมันถ้าเป็นศาสนานะครับก็ยังคงจะมีศาสนาที่แข็งแกร่งนะครับอย่างวันนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำนะครับเช่นพระเยซูก็ยังไม่ได้เสด็จมาเกิดเลยพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้นะครับมาเกิดเพราะว่าพระเจ้าองค์นี้นะครับเพิ่ง ปรินิพพานไปประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีเท่านั้นเองจริงไหมครับฉะนั้นเห็นได้ชัดเลยว่าคนโบราณรุ่นเก่าคุณนึกถึงชนเผ่าอินเดียนแดงนะที่หัวหน้าเผ่านะครับเวลา คนในเผ่าเขาป่วยเด็กเขาป่วยไม่สบายยาสักเม็ดก็ไม่มีนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับสมุนไพรก็ไม่มีครับคุณว่าหัวหน้าเผ่าทำยังไงครับ ห้าพัน ปีที่แล้วเขาทำไงดีครับหัวหน้าเผ่าเขาเอาเด็กที่ไม่สบายมานอนอยู่ตรงกลางแล้วพวกเขานะครับจุดไฟตีกลองแล้วก็เต้นรอบวงนะครับเต้นเต้นรอบเด็กไปเรื่อยๆเจ็ดวันเจ็ดคืนคุณอาจจะงงว่าอ้าวเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วคนเต้นเต้นไหวเหรออ๋อเปล่าครับเขาเปลี่ยนคนหนุ่มสาวเข้าไปเต้นชุดที่เหนื่อยก็ออกมาครับหรือคนรุ่นที่ยังไม่เหนื่อยก็เข้าไปเต้นแทนเต้นอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับเชื่อไหมครับว่าทั้งหมดนั่นพยายามจะกล่อมนะครับกล่อมจิตใต้สำนึกนะครับให้ออกมารักษาเด็กคนนั้นให้หายได้ทำอย่างนั้นจริงๆนะครับหลังจากที่อาจารย์เนี่ยนะได้พยายามศึกษาเนี่ยกฎแรงดึงดูดเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวพันกับจิตใต้สำนึกล้วนๆเลยอาจารย์อยากจะบอกคุณนะครับว่าทุกวันนี้ที่หลายๆคนนะครับที่ลูกศิษย์อาจารย์ที่บอกว่าเออทำไมเงินมาแบบงงๆเอ่อทำไมเสกเงินได้ทำไมโชคดีทำไมมั่งคั่งมากขึ้นสาเหตุจริงๆก็คือว่าวิธีการต่างๆที่อาจารย์พยายามถ่ายทอดออกไปเนี่ยอาจารย์มักจะบอกวิธีว่าให้ทำอย่างนั้นนะให้ทำอย่างนี้นะแล้วมันจะเกิดการนะครับการกระทำอันนั้นฟังดีๆนะครับมนุษย์จะต้องก่อเหตุหมายความว่าทุกคนจดนะครับจิตใต้สำนึกจะไม่ก่อเหตุเองฟังดีๆจิตใต้สำนึกจะไม่ก่อเหตุเองจิตสำนึกจิตสำนึกจะก่อเหตุนะครับก่อเหตุ step one ก็คือจิตสำนึกจะต้องไปก่อเหตุการก่อเหตุอันนี้นะครับก่อเหตุเพื่อกระตุ้นจิตใต้สำนึกหมายความว่าจิตใต้สำนึกอยู่เฉยๆนะครับมันอยู่เฉยๆมันทำงานดูแลร่างกายไปเรื่อยๆมันไม่ยอมเปลี่ยนแปลงฟังดีๆนะครับมันไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมันต้องการเป็นตัวตนเดิมๆอะไรที่มันเคยทำก็ให้รักษาความเดิมๆนี้ไว้นะเหมือนกับวงจรที่นะครับหมุนวนไปเรื่อยๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงคราวนี้พอมนุษย์ที่มีจิตใต้สำนึกที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงวันหนึ่งตัวเขาเองเขาไปเจอเหตุการณ์ประสบการณ์บางอย่างที่กระทบกระเทือนใจเขาแรงมากตรงนั้นนะครับมันเป็นอุบัติเหตุนะครับไอเหตุการณ์ที่มันรุนแรงนะครับทั้งทางบวกและทางลบรุนแรงมากๆมันเป็นตัวก่อเหตุก่อเหตุไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกนะครับให้มันเกิดการแกว่งแกว่งว่าเฮ้ยมันต้องเปลี่ยนแปลงมันห้ามเหมือนเดิมแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นหรือแย่ลงก็เท่านั้นเองคุณนึกภาพออกไหมสมมติว่าคุณคุณเอ่อคุณอายุสิบสองคุณเดินอยู่ดีๆนะครับคุณเดินอยู่ดีๆแล้วอยู่ดีๆมีคนสร้างฉากเหตุการณ์นะผีเหมือนมากๆมาหลอกคุณแล้วคุณวิ่งป่าราบเลยคุณวิ่งแบบสุดชีวิตคุณนึกออกไหมว่าเหตุการณ์บางอันเนี่ยที่มันเกิดจากข้างนอกเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกให้มันให้มันกลัวสุดขีดให้มันกลัวให้มันขยาดให้แบบแบบบ้าไปเลยแต่ว่าวิชาของอาจารย์เนี่ยอาจารย์พยายามจะบอกคุณว่าเราเราจะไม่ต้องการให้ทุกเรื่องมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญแล้วมากระทบกระเทือนใจเราในทางบวกหรือทางลบจนจิตใต้สำนึกมันถูกกระตุ้นแล้วมันแกว่งมันแกว่งว่ามันจะเอาดีขึ้นหรือแย่ลงแต่สิ่งที่อาจารย์สอนคือเราพยายามที่จะทำหลายๆอย่างอาจารย์จะยกตัวอย่างอย่างใน Symbolic Magic เนี่ยที่อาจารย์สอนการสร้างโลโก้สัญลักษณ์เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของจิตสำนึกนะครับพยายามก่อเหตุพยายามก่อเหตุไปเรื่อยๆครับก่อเหตุก่อเหตุแต่มีวัตถุประสงค์ที่แน่นอนคือก่อเหตุเพื่อไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกเนี่ยให้เขานะครับเกิดการแบบว่าซาบซึ้งเกิดอาการประทับใจหรือเกิดความสนใจว่านี่เราอยากให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากการที่ไม่ค่อยดึงดูดเงินเลยเปลี่ยนไปช่วยไปดึงดูดเงินหน่อยจากการที่คุณไม่ค่อยเสกเงินเลยคุณเอาแต่ดูแลร่างกายคุณช่วยเสกเงินหน่อยจากการที่คุณเคยเหมือนเดิมคุณช่วยเพิ่มอันนี้แต่เพิ่มอันนี้นะทำให้ฉันมีรถเก๋งคันใหม่นะจากการที่เราไม่เคยมีรถเก๋งคันใหม่เลยนะมาสิบปีแล้วเราต้องการให้มันเปลี่ยนแปลงคุณพอจะเข้าใจที่อาจารย์พูดไหมว่าการกระทำของจิตสำนึกที่มีวัตถุประสงค์ที่แน่นอนคือจะไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกว่าฟังฉันหน่อยฉันอยากให้เธอเนี่ยช่วยเปลี่ยนแปลงแล้วเนรมิตเสกดึงดูดนะผลลัพธ์ที่ฉันต้องการเราไล่เวทเราสร้างพิธีกรรมโอ้โหเราบอกเราสายมูจัดมากคนส่วนใหญ่ทำยังไงครับที่อาจจะเหมือนอาจารย์บ้างไม่เหมือนอาจารย์บ้างคนทั่วโลกมีกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับคนบางคนก็ซึ่งอาจารย์บอกคุณนะว่าถ้ากระตุ้นสำเร็จนะได้ผลทุกวิธีมันขึ้นอยู่กับว่าการก่อเหตุของเขาเนี่ยมันมีความแรงในการไปกระทบกระทบจิตใต้สำนึกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่กระทบเลยมันเฉยๆนะครับมันไม่เห็นจะตื่นเต้นเลยกับการกระทำอะไรของคุณเลยนะครับมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงคุณนึกภาพออกไหมอย่างในรหัสเสกที่อาจารย์สอนไปใน symbolic ที่กำลังสอนอยู่ทั้งสองคอร์สยังไม่จบนะครับและอื่นๆนะครับอื่นๆอีกเพียบอย่างอย่างพรุ่งนี้เนี่ยคนที่มาเรียน Money Ritual อาจารย์เนี่ย Ritual นะครับแหมชื่อยากมากคำนี้เราก็จะมาเรียนการก่อเหตุกันล้วนๆเลยก่อเหตุในการที่จะไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกว่าเธอเธอฟังฉันหน่อยฉันไม่อยากให้เธอเหมือนเดิมฉันอยากให้เธอเปลี่ยนแปลงเธอช่วยเพิ่มอันนี้เข้าไปเปลี่ยนแปลงตัวเธอหน่อยเธอขยับเธอขยับรายได้ที่เธอเธอเคยชินนะเดิมๆของเธอเนี่ยขึ้นอีกหน่อยได้ไหมเธอเธอเธอไม่มีเธอไม่ทำให้ฉันมีลาภลอยเลยเธอไม่ทำให้ฉันถูกลอตเตอรี่เลยไม่ถูกหวยเลยเธอช่วยเปลี่ยนแปลงหน่อยได้ไหมนั่นแหละคือการกระทำเป็นร้อยๆวิธีที่อาจารย์เนี่ยสอนคุณเนี่ยคุณเบนบอกว่าสนุกมากนะครับสนุกแบบบ้าคลั่งจริงหรือจริงครับคุณนึกภาพดูเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าหลายคนที่ไม่เข้าใจสายเสกจริงๆนะครับจะไม่รู้เลยว่าสายเสกเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลนะเหตุผลก็คือเขารู้ว่าเขาจะต้องสร้างเหตุยกตัวอย่างเอ่อคุณคุณเคยกลัวอะไรบางอย่างไหมคุณรู้ไหมว่าอีกรูปแบบหนึ่งของของความกลัวคือการที่คุณจินตนาการบางอย่างที่มันน่ากลัวก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าไม่มีคนไหนหรอกที่จินตนาการไม่เป็นเพราะถ้าคุณจินตนาการไม่เป็นเลยนะถ้าคุณจินตนาการไม่เป็นเลยนะคำถามคุณจะกลัวได้ยังไงคุณจินตนาการแฟนตาซีไปว่ามันจะมันจะน่ากลัวขนาดนั้นขนาดนี้จริงไหมคุณจินตนาการว่านะเดี๋ยวฉากนั้นพอผีมันออกมาโอ้โหมันมันจะต้องโคตรน่ากลัวเพราะคุณจินตนาการยิ่งคุณจินตนาการเก่งเท่าไหร่คุณก็อาจจะกลัวได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยแต่ถ้าคุณจินตนาการไม่เป็นเลยนะคุณ คิดไปล่วงหน้าไม่เป็นเลยคุณปรุงแต่งไม่เป็นเลยเนี่ยนะคุณจะไปกลัวได้ยังไงนั่นแปลว่าถ้าเราเข้าใจว่าเราจินตนาการเป็นแทนที่เราจะจินตนาการให้เรากลัวใช่ไหมคุณสังเกตไหมคำสอนเนี่ยแทบทุกกูรูบอกว่าช่วยจินตนาการว่ามันเกิดขึ้นแล้วกับสิ่งที่คุณต้องการพูดเหมือนกันหมดเพราะอะไรทำไมกูรูทุกทุกชาติทุกภาษาในปัจจุบันสอนเหมือนกันหมดเลย I now ฉันตอนนี้เป็นเจ้าของรถเก๋งป้ายแดงแล้วฉันตอนนี้มีเงินฝากในธนาคารหนึ่งล้านบาทแล้วฉันตอนนี้ทำไมมันต้องเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้วเพราะว่านั่นมันเป็นหนึ่งวิธีที่อาจจะไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกแต่ถ้าคุณบอกว่าโอ้สักวันหนึ่งฉันจะมีบ้านสักหลังหนึ่งสักวันหนึ่งฉันจะมีรถเก๋งสักคันสักวันหนึ่งฉันจะถูกลอตเตอรี่แต่ว่าจิตใต้สำนึกไม่เข้าใจอนาคตไม่เข้าใจอดีตมันเข้าใจแต่ปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้มันเข้าใจแต่เดี๋ยวนี้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมนักกูรูยุคใหม่สอนมันก็หมดเลยห้ามพูดอนาคตต้องพูดว่าเดี๋ยวนี้พูดว่ามันเกิดขึ้นแล้วเป็นไปแล้วได้แล้วสมมติว่าคุณคุณเป็นคนขี้ขลาดแล้วคุณอยากจะกล้าหาญคุณต้องพูดว่าอะไรฉันตอนนี้เป็นคนที่กล้าหาญมากดื้อๆเลยเพราะมันเป็นโอกาสที่มันอาจจะไปกระตุ้นคราวนี้มันจะทำงานเนี่ยเป็นแบบนี้นะหนึ่งคุณสร้างเหตุที่กระตุ้นสองถ้าคุณกระตุ้นได้คือมันไปโปรแกรมมันไปเอ่อทำให้นะจิตใต้สำนึกแกว่งแกว่งขึ้นหรือแกว่งลงนี่ไม่รู้แต่แกว่งมันไม่ยอมเหมือนเดิมมันเสียศูนย์ละมันเคยตั้งมั่นอยู่ดีๆนะครับมีอะไรไปผลักมันนะครับให้มันตื่นขึ้นมาบอกเฮ้ยแกอย่าเหมือนเดิมช่วยเปลี่ยนหน่อยพอมันโปรแกรมสำเร็จมันมันยอมเปลี่ยนปั๊บจิตใต้สำนึกจะเสกสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในโลก สาม ดี นี่คือการทำงาน step เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคุณไปทำอะไรก็แล้วแต่นะทุกอันอาจารย์ยอมรับหมดยอมรับหมดแต่อาจารย์ก็มีวิธีของตัวเองที่แบบไม่เหมือนใครคุณอาจจะไปไหว้ท่านท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วคุณรวยถามว่าเหตุใดไหว้ท่านท้าวแล้วรวยคำตอบก็คือคุณสร้างเหตุอันหนึ่งที่ไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกและเผอิญกระตุ้นได้สำเร็จจิตใต้สำนึกคุณยอมเปลี่ยนแปลงปั๊บคุณรวยเลยแต่ว่าคุณต้องขอบคุณท่านท้าวเพราะอะไรเพราะว่าคุณทำเช่นนั้นแล้วมันมีความแรงในการที่มันจะโปรแกรมจิตนึกออกปะบางคนก็อาจจะนะเอ่อไหว้เจ้าพ่อกวนอูเขาไปสร้างเหตุคือเขาไปไหว้เจ้าพ่อกวนอูนะไปไปอธิษฐานขอขอเงินขออะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าการก่อเหตุเช่นนั้นแล้วมันสามารถมันสามารถนะกระตุ้นจิตใต้สำนึกให้ยอมเปลี่ยนแปลงได้จิตใต้สำนึกจะยินดีที่จะทำให้ความปรารถนาคุณเป็นจริงพอพอเห็นภาพไหมว่าคุณต้องเข้าใจถึงระดับนี้ก่อนคุณถึงจะรู้ว่าเฮ้ยที่ฉันทำไอ้นั่นทำไอ้นี่เนี่ยฉันไม่ได้บ้าบอนะฉันมีเหตุผลอยู่เพราะว่าฉันพยายามที่จะหาอุบายดีๆหาหา trick หาเทคนิค tactic strategy นะครับสายมูเนี่ยเป็นจอมหาหาแบบกุศโลบายสารพัดวิธีเลยที่จะที่จะต้องนะกระตุ้นจิตใต้สำนึกให้ได้และมันจะไป เปลี่ยนจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกคือเมื่อถูกเปลี่ยน step ที่ถูกเปลี่ยนปังตัวเขาเนี่ยจะทำทุกวิธีทางนะครับไม่ว่าจะติดติดต่อกับทวยเทพติดต่อกับจิตใต้สำนึกคนอื่นติดต่อนะกับจักรวาลติดต่อกับภพภูมิอื่นมันจะทำทุกวิธีทางนะในการที่มันจะทำให้คุณต้องได้สิ่งนั้นแปลว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำเองคุณไม่จำเป็นต้องทำเองจิตใต้สำนึกทำให้คุณได้แต่จิตใต้สำนึกไม่ยอมกระตุ้นตัวมันเองจิตใต้สำนึกไม่ยอมกระตุ้นตัวมันเอง คุณชัดเจนหรือยังคุณชัดเจนหรือยังว่าเวลาที่อาจารย์สอนอะไรเวลาคนมาตึกอาจารย์อาจารย์สอนอาจารย์เล็งไปที่ว่าฉันจะทำให้คนเหล่านี้สร้างเหตุในการไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกของพวกเขาด้วยสารพัดแท็กติกสารพัดทริคสารพัดนะกุศโลบายที่อาจารย์จะบอกพวกเขาว่าให้ทำแบบนี้นะเดี๋ยว you สามารถที่จะไปนะ activate activate subconscious mind แต่สำหรับอาจารย์ก็คือทุกวิธีอาจารย์สอนเนี่ยบอกจริงมันล้ำเลิศมันขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะคุณเข้าใจหรือเปล่าถ้าคุณเข้าใจนะบอกเลยว่าคุณจะมันมันกับชีวิตเพิ่มขึ้นเยอะเลยคุณจะไม่ค่อยกลัวอะไรเยอะแยะหรอกจริงๆนะอาจารย์จะพูดคุณอีกครั้งนะมนุษย์เนี่ยจริงอยู่อาจจะมีสังขารที่แก่ขึ้นบ้างเพราะว่าเวลามันผ่านไปเรื่อยๆแต่คุณอย่ามีภาษาที่แก่ได้ไหมคุณอย่าพูดแบบคนแก่มากๆได้ไหมฉันแก่แล้วฉันไม่มีอะไรจะทำแล้วคุณคุณอย่าพูดแบบคนแก่สุดขีดได้ไหมคุณไม่จำเป็นต้องพูดอย่างคนแก่กันอาจารย์ไม่ได้ดูถูกคนแก่นะแต่อาจารย์ได้ยินคนแก่ที่อายุน้อยกว่าอาจารย์เพื่อนอาจารย์เนี่ยนะหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหกเท่าๆกันมันบอกอาจารย์ว่ามันไม่มีอะไรทำแล้วอาจารย์นึกในใจเออมึงก็แปลกเว้ยในขณะอาจารย์รู้สึกอาจารย์มีอะไรให้ทำเยอะเลยมันบอกว่าไม่มีอะไรทำแล้วเพื่อนอาจารย์มันบอกไม่มีอะไรทำแล้วถามว่าทำไมไม่มีอะไรทำแล้ววะบอกก็กูแก่แล้วมึงบอกไงว่าคนเรานี่อย่าไปพูดภาษาแก่ๆพูดแบบคนแก่ไม่ได้คุณต้องพูดแบบคนหนุ่มสาวดิคุณต้องรู้สึกว่าเออฉันยังมีอะไรให้ฉันเรียนรู้อีกเยอะเลยฉันยังเติบโตได้ฉันยังไปได้อีกไกลถูกไหมแต่ไม่ใช่ว่าอายุสี่สิบบอกไงผมแก่แล้ว <laughs> บางคนอายุห้าสิบบอกว่าตัวเองแก่แล้วก็มีนะครับตลกดีนะครับไม่แก่หรอกครับคุณนะต่อไปนี้เนี่ยชีวิตต้องเริ่มต้นที่ห้าสิบ หกสิบโลกมันเปลี่ยนไปแล้วคือชีวิตเริ่มที่สี่สิบเนี่ยนะมันอดีตใช้ไม่ได้แล้วข้อความนั้นมันล้าสมัยตอนนี้คุณต้องเปลี่ยนวันเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะเริ่มต้นสักหกสิบห้ากำลังดี <laughs> ไม่มีใครแก่นะครับยกเว้นคุณคิดว่าคุณแก่ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับว่าคุณจะต้องกระตุ้นจิตใต้สำนึกคุณให้ได้เพราะไม่อย่างนั้นไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะเหนื่อยไปเรื่อยๆขอสรุปนะจิตใต้สำนึกของคุณมันจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงด้วยตัวมันเองจนกว่าจิตสำนึกคุณจะหาวิธีเหมาะๆไปกระทุ้งเขาไป activate ไปกระตุ้นเขานะไปสร้างความประทับใจให้กับเขาว่าฟังฉันหน่อยฉันอยากได้สิ่งนี้และเธอทำให้ฉันด้วยนี่คือวิธีขอบคุณมากๆครับ I love you I love you แล้วก็ขอบคุณมากครับ Good night ครับสวัสดีครับ